สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเกม ARK Survival Mobile นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเซิร์ฟเช่าออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์นะครับสำหรับ ARK มือถือนะครับ ก่อนอื่นให้กด Play ARK เลยนะครับ กดเข้ามาแล้วก็กดอันข้างล่างเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ t07 นะครับ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็จะขึ้นมา2เซิร์ฟเวอร์นะครับ นี่นะครับ สนใจเข้าเล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนก็ทักมาขอเข้าเล่นได้นะครับ ก็จะมีอยู่2เซิร์ฟเวอร์นะครับเซิร์ฟเวอร์ PVE กับเซิร์ฟเวอร์ PVP นะครับนี่นะครับ กดเข้ามานะครับ มาขอรหัสผ่านนะครับเซิร์ฟเวอร์ก็เปิดให้เข้าเล่นฟรีแล้วครับตอนนี้ สนใจเข้าเล่นเอาชีวิตรอด แบบชิวๆแบบ PVE ก็ทักมาได้นะครับ แล้วก็ สนใจเข้าเล่นแบบ PVP การตีบ้านกันก็ทักมาขอเข้าเล่นได้เลยนะครับ ทั้ง2เซิร์ฟเวอร์ก็